ครับกราบสวัสดีพี่น้องนะครับ วันนี้ลุงของเก่าจะได้ มุงหลังคาให้ปู่นะครับ นี่นะครับตำหนัก ของลุงของเก่านะครับ พี่น้องขอพี่น้องจงโชคดีทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ ลุงของเก่าก็จะมุงหลังคาเพราะว่าฝนตก ก็ ลมแรงนะครับพัดก็ลุงทำให้ นี่ครับที่ มุงก็เสียหายนะครับเหล็กย้อยยัวเยียเลยนะครับ ก็วันนี้ลุงก็จะมา จะทำนะครับใหม่นะครับ ให้ลุง ขอให้พี่น้องลุงของเก่านะครับขอให้พี่น้องจงโชคดีนะครับวันนี้งานว่างนะครับไม่ค่อยมีงานนะครับนี่ครับร้านลุงนะครับ ร้านลุงของเก่านะครับพี่น้อง ก็ซาเล้งก็หมดแล้วนะครับ ทำพี่น้องไม่เหลือสักคันนะครับ ก็ทำไม่ทันนะครับ ที่อยากได้ก็ add ไลน์กันเข้ามานะครับถามว่า มีซาเล้งราคาเท่าไหร่อะไรยังไงมีล้อแม็กล้อไม่แม็กนะครับ ก็พอดีวันนี้ ก็รถที่ซ่อมไว้ก็มีอยู่4 คันนะครับ ก็พี่น้องอยากได้นะครับ ถ้าอยู่ใกล้ก็ลุงส่งให้ได้ก็ลุงก็จะ บรรทุกไปส่งให้นะครับนี่นะครับ คันละไม่แพงนะครับมีคันแดงแพงนะครับเรียบ125นะครับ มีใบก็ราคาอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับ ก็คันนี้สีน้ำเงินนะครับ ก็อยู่ที่ราคาไม่แพงนะครับ 5,000 บาทต่อรองได้นะครับ นี่ก็ 5,000 บาทต่อรองได้นะครับแต่ละคันนี้นะครับ2 คันนะครับ มีคันแดงนี่นะครับเป็นเวฟ125นะครับ ก็ขายถูกนะครับพี่น้อง 10,000 บาทนะครับสวยๆนะครับพร้อมใช้นะครับ ก็นี่คันดำคันหนึ่งนะครับเป็นสปาร์ค เอ็กนะครับ ตัวนี้เป็นสปาร์คเอ็กนะครับขายอยู่ที่ 5,000 ต่อรองได้นะครับ นี่ครับใครอยากได้พี่น้องก็ add ไลน์กันเข้ามาถามลุงได้นะครับอยู่ใกล้ก็ลุงไปส่งให้นะครับ ในเขตกาฬสินธุ์นะครับลุงส่งให้ได้นะครับ นี่ครับราคาถูกๆนะครับพี่น้อง ก็ขอฝากไปด้วยนะครับ ลุงจะมาเล่าฝันสู่ฟังนะครับสำหรับ งวดวันที่ 1 มิยอนะครับ ลุงฝันว่า จะออกที่รถหรือเปล่านะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันพี่น้อง ก็รถคันขาวนะครับเป็นทาทา ซีนอนเมคแคปนะครับ อันนี้ของลุงของเก่าไม่ค่อยได้ใช้แล้วครับทุกวันนี้ก็ ลุงไม่ได้หาของเก่าแล้วนะครับไม่ได้ขายแตงโมนะครับ ก็ฝันดีครับอยากคุยอยากเล่าให้พี่น้องฟังว่ามี FC หลายคนนะครับ ถามกันมาว่างวด ใกล้จะถึงนี้ลุงฝันหรือยังนะครับฝันแล้วนะครับนี่ครับ ลุงจะให้ดูรถก่อนนะครับจะมีรถสีขาวอยู่2คันนะครับสำหรับรถที่บ้านลุงรถลูกชาย คันหนึ่งรถผมคันหนึ่งนะครับ ฝันก็แปลกนะครับฝันว่า ผมคนเดียวนะครับขับรถไป2คันนะครับ พี่น้อง นี่ก็เป็นเลขรถผมนะครับรถลุงของเก่า ฝันว่าขับรถ2คัน ไปพร้อมกันนะครับไม่รู้เป็นไปได้อย่างไร ก็ไม่ทราบนะครับในฝันก็คือฝันนะครับพี่น้อง นี่ครับนี่คันหนึ่งนะครับ เชฟโรเลตนะครับของลูกชาย4ประตูนะครับ เลข ใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมสำหรับคลิปนี้นี่ก็คือตัวเลขที่ลุงฝันนะครับ8851นะครับ คันหนึ่ง สกลนครนะครับตัวนี้เป็น กาฬสินธุ์นะครับบม7819นะครับตัวเลข ฝากพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ลุงให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง เพื่อให้พี่น้องได้คิด ใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมก็ดีนะครับพี่น้อง ลุงไม่ให้งมงายนะครับ ไม่สนับสนุนในเล่นการพนันอยู่แล้วแล้วแต่พี่น้องนะครับใช้ดุลพินิจเดานะครับ ว่าลุงของเก่าฝันนะครับ ฝันว่าขับรถไป2คันไม่รู้ไปไหนครับไปจอดทิ้งไว้โดนขโมยนะครับ เขาขโมยไป2คันเลยนะครับ ลุงตามหาจนสว่างพี่น้อง ลุงก็เลยจะเล่าสู่พี่น้องฟังนะครับเพื่อเป็นแนวทางว่า เป็นไปได้ไหม ปู่จะมาให้หวยให้โชคให้ลาภเราหรือเปล่า ผมก็ คิดว่าน่าจะเป็นนะครับ ก็ตัวเลขก็ประมาณนี้นะครับพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ นี่นะครับตัวเลขที่น่าจะเป็น7819จะอยู่ในตัวเลข ที่พี่น้องคิดไว้หรือเปล่านะครับ8851ด้วยนะครับพี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่น้อง ลุงของเก่าลงให้ นะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ FC ทุกท่านนะครับพี่น้อง ก็เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ลุงของเก่านะครับสามชัยพี่น้อง ก็ฝากกันไว้นะครับ ขอให้พี่น้องจงโชคดีทุกท่านทุกคน ด้วยนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับ วันนี้งานว่างนะครับจะได้มุงหลังคาให้ปู่ ลุงต้องไปซื้อเหล็กนะครับมาทำ หลังคานะครับให้ปู่วันนี้ ขอฝากพี่น้อง FC ทุกท่านไว้ด้วยนะครับ พี่น้องถ้าเข้ามาติดตามมาชมนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมก็แล้วกันนะครับ ฝากเอาไว้นะครับฝันก็คือฝันนะครับพี่น้อง ฝากไว้ด้วยนะครับ นี่ตำหนักปู่นะครับวันนี้ลุงจะมุงหลังคาให้นะครับ จะทำด้วยโดยวิธีใดก็ตามนะครับ พี่น้องจะได้เห็นนะครับ นี่ครับเป็นแบบนี้แหละครับ มันพังไปเลยนะครับลมพัด หลังคาปู่นะครับ ก็ อยากจะให้ท่านได้อยู่ในร่มจะให้โชคให้ลาภพี่น้องได้ในงวดนี้นะครับเต็มๆกัน นะครับขอฝากไว้ด้วยนะครับ FC ทุกท่านนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม ก็สำหรับตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับ ก็ที่ขันน้ำมนต์ก็ขยับบอกตัวออกมานะครับ ก็ยังอยู่นะครับ ก็ให้พี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับ ขอฝาก FC ทุกท่านไว้ด้วยนะครับ พี่น้อง ลุงของเก่าสามชัยนะครับขอให้พี่น้องจงโชคดีนะครับ ทุกท่านนะครับ FC ที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่ลุงของเก่าสามชัยพี่น้อง นี่ครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมก็ดีนะครับ ที่ร้านลุงนะครับ เพิ่มทรัพย์การเกษตรนะครับเครื่องมือช่างนะครับจำหน่ายทุกอย่างนะครับที่นี้ พอดีซาเล้งก็หมดนะครับสั่งแล้วยังไม่มาพี่น้อง อยากได้ก็ add ไลน์เข้ามานะครับลุง จะลงให้นะครับ พี่น้อง สอบถามเข้ามาราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ รถก็ขายกันถูกๆนะครับด้วยราคาที่ย่อมเยานะครับราคาที่พอไปกันได้นะครับพี่น้อง ที่นี่อำเภอสามชัยนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้อง อยู่ตรงข้ามเฮงๆการเกษตรนะครับสามชัย เยื้องๆกับร้าน ทรัพย์เจริญนะครับ ตรงนี้จะมีถ่านขายนะครับที่ลุงขายแตงโมนะครับ ฝากพี่น้อง FC ทุกท่านไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอพี่น้องจงกดไลค์กดแชร์กดติดตามผู้เข้ามาชมนะครับขอให้ร่ำรวยกันสำหรับวันที่1นะครับมิยอนะครับ63ก็ขอให้พี่น้องจง ร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านทุกคนนะครับขอให้ผู้เข้ามาติดตามนะครับ ลุงของเก่าขอฝากไว้ด้วยนะครับพี่น้อง สำหรับวันนี้ ก็ฝันก็คือฝันนะครับพี่น้อง ขอพี่น้องจง วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันนะครับพี่น้อง ขอพี่น้องจงโชคดีทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามลุงของเก่านะครับพี่น้อง ขอฝากเอาไว้ลุงจะได้ไปตามนะครับใกล้วันหวยออกจะไปตาม แม่ตะเคียนทองใบนะครับที่ลุงเคยไปมาแล้ว ที่ออกงวดนั้นเต็มๆนะครับที่ ได้กันนะครับพี่น้อง ก่อนโควิดนะครับ ที่ลุงไป ทีนี้ คุยกันไว้นะครับก็เฮงรุ่งเรืองว่าจะไปวันใดวันหนึ่งนะครับ ใกล้วันหวยออก จะไปตามให้พี่น้อง FC ทุกท่าน ได้ไว้พิจารณากันนะครับ ได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับคลิปนี้ลุงของเก่าสามชัยนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ